เก่งนักนะ แม่ เก่งนักนะ
กราบสวัสดีสบายดีเด้อจ้าเด้อ บ่ได้พ้อกันโดนกันนานจ้าทุกคน
น้าจะไปไหน
มาพ้อรอบนี้กะเป็นแม่ม่านเด้อจ้าเด้อ
ทำไมไม่ตอบ ใน
มีหมากแตงโมอยู่ในท้อง
หายใจไม่ออก
ยังอยากเป็นสิแตกจ้าทุกคน
งานอย่างเงี้ย
โอเค มื้อนี้ก็จะมากินข้าวแลงกันทุกคน มาได้กินข้าวแลงนำกัน กินแล้วบ่เด้ทางนั้น
ขอตัวนะ
จ้า
เดี๋ยว
ไข่จ้าทุกคน
น้าจะไปไหน พอดีฉันมีของที่ต้องใช้
ไข่ลวกจ้าทุกคน ไผเคยกินบ่
น้ามาช่วยฉันขนหน่อยสิ
แซ่บๆ จ้าทุกคน มีแจ่ว
ทำไม มีอย่างอื่นที่ต้องไปทำเหรอ
มาจ้า มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า มาจ้าทุกคน ข้าวเหนียวติบน้อยๆ ใส่แน่นเลยจ้าเด้อ แล้วก็มีแจ่ว แจ่ว คนเก็บนะทุกคน กินไปแล้วก็เบิ่งหนังไป เผ็ดอันนี้ เบิ่งหนังช่องวันไปก่อน คุยกันคือเก่า ไข่ เวลากินไข่ต้องมีน้ำ แซ่บ แซ่บๆ กัน เป็นคนที่อยากกินไข่ลูก แต่ก็บ่กินลูกเนาะ บ่กินลูกเป็นโตแล้วนะ ก็คือสิเอาออก สิกินแต่แบบมันๆ นะ เป็นไข่ด่าง ส่วนโตมันสิเอาไว้ให้คุณสามีกินเด้อทุกคน เฮาบ่กินเป็นโต บ่กล้ากิน โตใหญ่ กิน เฮาสิกินโตนี้นะ เอาแจ่วใส่
ดูสิ ถ้าเป็นลูกมือเนี่ย มันจะเก่งได้อยู่อีกหรือเปล่า
แซ่บๆ ไปหมด
ตีลูกมือให้ข้าสักก่อน หนึ่ง สอง สาม
แซ่บ ลูกที่สอง ไม่พอไข่
รีวิวสวยสวยงามงามตึกอยู่ประตูน้ำจ้ะทุกคน ครั้งแรกที่พรได้ขึ้นมาตึกใบหยก 2 จ้า ขึ้นมาชั้น 65
เราจะไปกันได้หรือยัง ฉันเข้าห้องน้ำล้างมือนิดหน่อยไม่ได้หรอนะ
ถูกใจกะฝากเด้อจ้าเด้อ
ทำไมน้า
สาวพรลาวใต้สะใภ้เมืองคงคือเก่าจ้า อยู่ใน
โรงแรมสหรูหราจ้ะทุกคน พนักงานเขาก็เลี้ยวเบิ่งพร
ช่วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พรเด้อทุกคน
ฉันไม่เชื่อ น้าจะไปเตือนนางดอกแก้วเรื่องที่พ่อมีเมียหลายปากเลยใช่ไหม จะมากล่าวหาน้านะ ยังไง
บ๊ายบาย
เมียพ่อเธอ
บ๊ายบาย สบายดีคือเก่าจ้า ไปกิน